ครับสวัสดีครับนะครับลุงเพิ่มนะครับหรือผู้พันเพิ่มนะครับเจ้าของแบรนด์มือถือเดินกินนั่นเองนะครับมีน้องๆหลายคนถามว่านะครับ อ่านะครับแบรนด์มือถือเดินกินมีรายการอาหารกี่อย่างนะครับลุงเพิ่มก็จะตอบว่ามีทั้งหมดหกอย่างหกชนิดนะครับที่ฮอตฮิตคิดมาเพื่อทุกคนเลยนะอย่างแรกคือนะครับเป็นเฟรนช์ฟรายนะครับเฟรนช์ฟรายอย่างแรกครับอร่อยมากครับมีสองรสชาติคือรสชาติปาปริก้ากับวิงแซบนะครับนี่คืออย่างแรกครับอย่างที่สองนะครับเป็น ปลายปีกไก่ทอดอันนี้ก็ค่อนข้างที่จะนะครับขายดิบขายดีเหมือนกันนะครับก็ทานเล่นก็ได้นะครับทานกับข้าวก็ได้หรือเป็นกับแกล้มยิ่งดีใหญ่เลยนะครับนี่อย่างอย่างที่สองของเราครับอย่างที่สามเป็นนะครับฮอทดอกครับฮอทดอกก็เป็นที่นิยมของทุกคนทุกท่านเหมือนกันนะครับอย่างที่สี่เป็นลูกชิ้นนะครับลูกชิ้นก็ค่อนข้างที่จะขายดีเหมือนกันนะครับอย่างที่ห้าเป็นนะครับไส้กรอกครับไส้กรอกอีสานเป็นลูกเล็กๆครับมีสองอย่างคือแบบวุ้นเส้นนะครับและก็แบบข้าวนะครับนี่คืออย่างที่ห้านะครับอย่างที่หกเป็นปลาไข่นะครับปลาไข่ทอดนะครับซึ่งเป็นปลานำเข้าจากประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับก็ค่อนข้างที่จะมาแรงในปัจจุบันนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็นะครับแบรนด์ของเราครับมือถือเดินกินก็มีนะครับรายการอาหารอยู่นะครับหกชนิดก็สามารถนะครับเรียกเป็นฮอตฮิตในตลาดในขณะนี้นะครับหลายคนถามว่านะครับลุงเพิ่มขายแก้วเท่าไหร่ครับขายแก้วละสิบเก้าบาทครับขายแก้วละสิบเก้าบาทนี้ก็นะครับกำไรก็จะได้อยู่ประมาณแก้วหนึ่งก็ประมาณตกเก้านะครับถึงสิบสามบาทเก้าถึงสิบสามบาทนี้ก็เป็นนะครับกำไรที่เราคิดมาแล้วเพื่อทุกคนทุกท่านเพื่อรากหญ้าที่อยากจะมีธุรกิจอยากจะมีรายได้เป็นของตนเองนะครับเราขายถูกนะครับขายง่ายแต่กำไรดีแน่นอนนะครับท่านใดที่สนใจแฟรนไชส์นะครับช่วงนี้ก็นะครับนะครับเรานะครับร้านลุงเพิ่มก็ขายอยู่ครับขายแฟรนไชส์อยู่ปกติก็ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเราไม่ขายขายเพียงนะครับ สองพันเก้าร้อย บาทเพื่อทุกคนทุกท่านนะครับสนใจก็